นี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานเอ่อที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าเป็น Meiji World Milk Day ก็เรียกว่ามามาก่อนเพราะว่าทุกๆวันที่หนึ่งเนี่ยครับเราก็จะมีเอ่อวัน World Milk Day หรือว่าวันดื่มนมโลกนะครับผมที่อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาอ่าดื่มผลิตภัณฑ์ที่มาจากนม ซึ่งแน่นอนว่าของผมเนี่ยก็อยู่ในส่วนของ Meiji Bulgaria ซึ่งเป็นโยเกิร์ต Meiji Bulgaria นั่นเอง
วันอาทิตย์ที่จะถึงจะเป็นวันที่ดื่มนมโลกด้วยเป็นยังไงเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นเป็นวันหนึ่งนะครับที่สหประชาชาติเขาเอ่อได้กำหนดขึ้นมาว่าอยากให้รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยได้ได้อ่ามารณรงค์แล้วก็เอ่อช่วยกันดื่มนม
วันนี้ได้มีโอกาสมาขึ้นร้องเพลงแล้วก็ได้มาร่วมแจมกับน้องจูเน่ด้วยเป็นยังไงบ้างครับคุณเจมส์
ใช่วันนี้ก็ได้มาขึ้นร้องเพลงด้วยแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับบนเวทีวันนี้ที่เราได้รับความรู้เยอะมากๆเลยที่ว่าเมจิเรามีแบบว่าเอ่อมีแบบมี product หลายสิ่งหลายอย่างมากๆแล้วก็มีนนวัตกรรมแล้วก็พยายามแบบคิดค้นเพื่อที่จะให้ให้กับผู้บริโภคเนี่ยในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็วันนี้มาร้องเพลงด้วยร้องเพลงเดี่ยวแล้วก็มาร้องเพลงกับจูเน่วันนี้ได้มาร้องเพลงกับจูเน่ด้วยครับ
คู่ เออเป็นไง
จาก
น่ารักมาก
การเป็นพรีเซนเตอร์มายาวนานถึงสิบสอง
ครับ
ปีกับบ้านนี้
อ๋อใช่ครับก็ถ้าเกิดว่า Meiji Bulgaria เนี่ยผมมีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่ตั้งแต่ day one แล้วกันพูดอย่างงี้ครับตั้งแต่
เออ
day one ที่ที่เรา launch product กันแล้วก็ตอนเนี้ยก็ปีนี้ครบรอบ สิบสอง ปีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรามีอะไรมัดใจที่เขาแบบไม่ไปไหนเลย
เอ่ออันนี้ไม่ชัวร์เลยครับอาจจะต้องถามทางลูกค้าแต่ว่าเอ่อเราอยากจะ represent แหละอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าว่าการการทานโยเกิร์ตเนี่ยมันทำให้
อืม
ร่างกายของเราโดยมวลรวมเนี่ยคือมันดีจริงๆ
ครับคุณเจมส์จะบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยที่จะชอบดื่มนมมันมีอะไรสิ่งอะไรแบบเยอะแยะมากมายเราจะมีแบบว่าชวนชวนน้องๆไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากชวนยังไงบ้างอะเหรอคือคือจริงๆแล้วผมว่านมเป็นเป็นเป็นส่วนประกอบหนึ่งแหละครับที่ที่มีสารอาหารที่ดีอยู่ในนั้นซึ่งสมัยนี้เนี่ยทางผู้ผลิตอะคือเขาก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะที่จะให้เราสามารถเลือกกินได้ว่าใครไม่ชอบอะไรใครชอบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าเราก็พยายามคิดค้นมาแบบให้เยอะที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุดให้ทุกคนก็ลองลองผมว่าลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้ลองดูว่าเออจริงๆแล้วมันมีสารอาหารที่แบบจำเป็นอยู่สำหรับร่างกาย
อืม ฝากหน่อยก็ได้ครับเพราะมีรสชาติใหม่เกิดขึ้นเลยในฐานะพรีเซนเตอร์ยาวนานถึงสิบสองปี
ครับผมถ้าเกิดว่าของผมก็จะฝากในส่วนของโยเกิร์ต Meiji Bulgaria นะครับที่มีจุลินทรีย์ ดี อาร์ บี แปดสิบเอ็ด นะครับมีรสใหม่นะครับก็คือเซตโยเกิร์ต and fruit แต่ว่าเป็นรสส้มยูสุนั่นเองครับที่ผสมเกล็ดส้มด้วยครับก็เป็นโยเกิร์ตเนื้อเนียนนุ่มแล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นชั้นผลไม้
คุณเจมส์ช่วงนี้เหมือนจะแบบงงงานแน่นอยู่เนาะออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ง อ๋อก็นิดหน่อยครับช่วงนี้ไม่ไม่มากเท่าไรแต่ว่านิดหน่อยครับ
เออ นิดหน่อยแต่ว่าเหมือนเป็นทำไมอ่ะ
กำลังคิดอยู่นิดหน่อยไม่มากเท่าไรครับ
กลาง
กลางๆกลางๆ
มันล้นไปถึงกี่ปี
จริงๆปีนี้ก็ก็มีเรื่อยๆครับแต่ว่าปีปีนี้ก็เป็นปีที่ที่ที่ plan กันว่าเอ่อน่าจะแบบมีเวลาไปทริปแบบว่าต่างประเทศบ่อยหน่อยอะไรในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
วางวางไว้กี่ทริปคะ
ก็เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
จนถึงสิ้นปีนี้เหรอ
จนถึงสิ้นปีนี้เลยครับ
อ่าส่วนใหญ่ไปฝั่งไหนคะ
ก็ไปไปทั่วเลยครับไปทั่วเลยก็จริงๆมีทั้งไปไปงานด้วยแล้วก็แบบไปเที่ยวส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ทริปฮันนีมูนมีไหมคะ
ทริปฮันนีมูนเอ่อไม่แน่คือผมมาเรียกทริปฮันนีมูนทุกทริปแหละครับ
อ๋อเหรออุ้ย
แต่มันแล้วแล้วแต่คุณผู้หญิงเขาว่าเขาจะจะนับไหมก็แล้วแต่
อ่า ทำไมเราถึงเรียกว่าฮันนีมูนทุกทริปล่ะ
ก็จริงๆผมว่าการไปเที่ยวที่ไหนมันก็ดีทั้งนั้นแหละถ้าเกิดเราไปกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ทุกทริปมันหวานแบบนี้อยู่แล้ว
ชีวิตมันก็หวานแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เหมือนเป็นการไปผลิตทายาทหรือเปล่าครับแต่ละทริปอะไรอย่างเงี้ย
ไปปั๊มทายาทหรือเปล่าในแต่ละทริปอะไรเงี้ยไปปั๊มทายาทไหมอะเหรอ
ความพยายาม
ก็ได้
<laughs> จริงๆก็มีการคุยกันแล้วแต่แต่น่าแต่น่าจะไม่ใช่ทริปแบบว่าเร็วๆนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคือเอ่อที่คุยกันไว้คืออยากจะแบบได้ได้ไปเที่ยวได้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อน
เออ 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 คิดว่าคุยกันแล้วคือเรื่องประเทศในการมีน้องแต่ละประเทศ
อ๋อ ใช่ครับ
ตั้งชื่ออย่างงี้มั้ยพี่เจมส์
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเลือก time zone เอาว่าเอา time zone ไหนอะไร
เอ้ย
อ่า
ไม่ใช่ยังยังยังไม่ใช่อย่างนั้นครับ
<laughs>
แล้วส่วนใหญ่การวางแผนทริปนี่ใครจะเป็นคนเป็นหลักในการเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ช่วยกันครับคือคือส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าถูกกำหนดมาว่าตกลงกันก่อนว่าจะเอาแบบ feeling ไหนประเทศไหนอะไรเงี้ยหรือว่าผมไปทำงานที่ไหนแล้วก็เกาะอันนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยๆแตกกันว่าเราจะแบบไปที่ไหนบ้างหรือว่าอะไรบ้าง
แต่ส่วนใหญ่ตามใจเขาเป็นหลักไหมคะ
ไป อืม
ก็ไม่เคยขัดใจครับ
อ่
ใช่
ไป
อืมเพ
า
แค่สองคนหรือว่าไปเป็นแก๊งๆเพราะก่อนหน้านี้เกาหลีก็ไปเป็นแก๊งเนาะ
ราะบ้านที่ดี
มีหลายทริปครับมีทริปที่ไปสองคนก็มีไปแก๊งก็มี
จริงๆหลังจากที่พอเราได้ใช้ชีวิตคู่กันแล้วอย่างเงี้ยค่ะกับกับตอนที่เป็นแฟนกันไปเที่ยวมันต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ไม่ค่อยครับก็มันก็จริงๆแล้วก็คล้ายๆเดิมครับส่วนใหญ่ก็คือไม่ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ยเสร็จกับ
แต่ก็ต้องมีเวลาช่วยภรรยาทำคอนเทนต์ด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องมีเวลาให้กันเออ
อ๋อก็จริงๆก็ใช่ครับแล้วคือคือส่วนตัวแบบ เอฟ ซี ผมก็แบบว่าชื่นชมมากเพราะว่าคือผมอะเป็นคนขี้เกียจทำคอนเทนต์มากแล้วก็บอกว่ายังดีที่ได้เห็นบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
เอฟ ซี ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เห็น
แสดงว่าเดี๋ยวนี้คนเข้าไปดูในช่องแสดงว่าเดี๋ยวนี้คนเข้าไปดูไปดูในช่องคุณโฟมมากกว่าช่องพี่เจมส์
ตัวเฟรมเองวาง
ใช่ครับก็
จะได้เห็นพี่เจมส์มากกว่า
ใช่คือถ้าเกิดว่าช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ว่าก็ยังอยากทำนะครับพยายามอยู่พยายามอยู่ครับแต่ว่าคือของเขาเนี่ยก็จะได้เห็นผมแบบเยอะกว่าอะไรเงี้ย
แล้วแล้ววิธีในการ
feel feeling เราเหมือนโดนบังคับตลอดเลยอะเวลาเราเข้าไปไลฟ์อะ
feeling ละ แต่ว่าจริงๆอะผมอะชื่นชอบครับชื่นชอบ happy happy
ใจใจอะ happy แต่หน้าเป็นแบบนั้น
ใจใจ happy แต่ว่ามันเป็นมันมันเป็น
เจมไม่ตื่น
เต็มแล้ว
<chuckles>
มันเป็น character
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ character ไม่ใช่ character ก็เล่นๆแหละผมว่ามันก็แซวๆเล่น
เอออันนี้เฟรมวางไว้ให้ไหมครับเพราะเห็นแต่ละครั้งเวลาเปิดเข้าไปอย่างเงี้ยตกดึกก็จะเห็นเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยในการทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเขามีการวงการวางให้กับตัวเจมส์ปะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าแล้วแต่วันที่วันนั้นแบบเสร็จธุระแล้วแล้วแบบว่าเออมันมันว่างพอดีเราก็ก็เล่นคอนเทนต์กันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่แบบแน่นมากๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่หลังๆมาช่วงนี้ก็แน่นค่อนข้างแน่นครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้เห็นอะไรออกมา
อืม เออกลายกลายเป็นเจมส์ติดโซเชียลมากขึ้นกว่าเดิมไหมพอได้ทำคอนเทนต์ร่วมกับเฟรมอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ช่วงนี้ผมก็ไลฟ์ต่อๆเยอะอยู่ครับก็ถือว่าเยอะกว่าสมัยก่อนค่อนข้างมากถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็บวกกันมาแบบเป็นพันๆหมื่นๆเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ่า อ่าทำให้เขินน้อยลงไหมคะกับการที่แบบว่าเล่นโซเชียลบ่อยๆอะไรแบบนี้
ก็เขินน้อยลงนะครับ
แต่แต่เหมือนโฟมเขาก็เริ่มจะเข้าเข้ากันได้ดีกับชาวเน็ตกับแฟนๆแล้วเนาะดูแบบว่า
อ่าฮะ
ใช่
เริ่มไหลลื่นขึ้นแบบ
ใช่คือเขาคือเขาก็ดูเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วก็เขาไม่ได้เป็นธรรมชาติคือเขาเป็นของเขาอยู่แล้วแหละครับแล้วก็เขาคงสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมี
ใช่ไหม เหมือน
เอฟ ซี ของเขา
เหมือนเข้าขากันแล้วมี เอฟ ซี ด้วยมีคนติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมว่ามันก็มันก็เป็น moment น่ารักๆแหละแบบตลกๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเล่นกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาคอนเทนต์เขาทำคอนเทนต์เยอะเหมือนกันนะคือเราต้องมีส่วนช่วยอะไรยังไงบ้างนอกจากการไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
ที่ เขาทำคอนเทนต์เยอะครับ เอ่อในส่วนคอนเทนต์ผมไม่ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาอะไรเงี้ยครับเขาก็ได้ของเขาเอง
แต่ถ้าเกิดใครที่จะทำคอนเทนต์คู่กับเจมส์เฟรมก็คือต้องเป็นคู่รักอย่างเดียวเนาะคนโสดเข้าไปแบบไปร่วมเป็น พี เค ด้วยไม่ได้
อ๋อ
อันนี้อันนี้ตามตามตาม
ได้ ได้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 ครับได้ได้
ทำไมถึงแบบชอบเชิญชวนแบบว่าคู่รักเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมีทั้งคู่เก๋ไก่คู่
เออ
อ่ะ
อะไรอย่าง
คู่ของไมค์พี่เต๋ออะไรอย่างเงี้ย
คือในช่วงนั้นน่ะแบบว่าพอไลฟ์แล้วอะแล้วแบบเราไม่รู้จักใครไงหมายถึงว่าคือเราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ในแบบแวดวงแบบตอตอบ่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบพอเข้าไปเราก็จะจะจำได้แค่ว่าคนที่เราแบบรู้จักเคยร่วมงานอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นเขาอยู่ก็เลยแบบชวนชวนกันมาอะไรเงี้ย
เรียกเรียกว่าเปิดโลกเลยไหมเรียก
แล้วอย่างพี่เกดล่ะ
เปิดโลกเปิดโลก
ว่าเปิดโลกเลยเพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้เคยอยู่ในโซนแบบอะไรแบบนี้
ใช่คือจริงๆแบบเปิดโลกมากครับแล้วก็ตกใจมาก
แล้วอย่าง
กับกับกับการ
แล้วอย่างพี่เกดล่ะเห็นเขาเป็นแบบหนุ่มโสดคนเดียวอ่ะเราสงสารเขาไหมที่ลากเขาเข้าไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยสงสารเท่าไหร่
เหรอ <chuckles> ได้เลยทื่อๆได้เลย
ยังไงคะ ทำไมถึงไม่ต้องสงสารยังไง
ทำไมไม่เห็นใจเลย
เขาเขาคงยินดีกับกับแบบนี้อะไรเงี้ยคือคือพี่ชายผม
<chuckles>
happy จริงๆ happy มากด้วย
อ๋อเหรอ happy นะที่นี่หมายถึงอะไร happy กับความโสดหรือว่าเขาแบบซุ่มๆมีอยู่แล้วไม่ได้บอกหรือเปล่า
อืม ผมไม่ทราบเลยครับไม่ทราบ
อ่าไม่มีมีพิรุธนะ <laughs>
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบ
อ่ะถามถึงเรื่องงานแล้วกันค่ะ
ครับ
ท่าแรกออกมาแล้ว
ครับ
ตัวอย่างเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับผมก็หลายๆคนน่าจะได้เห็นเอ่อตัวอย่างแรกแล้วนะครับสำหรับท่าแรกก็ออกมาแค่นาทีเดียวแต่ว่าก็ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับดีใจมากๆเลยเพราะว่านี่เป็นเป็นหนังสยองขวัญเรื่องแรกของผมด้วยชื่อว่าท่าแรกก็น่าจะเข้าโรงอีกไม่นานนี้ครับช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ
เจ็ดสิงหา
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเราด้วยไหม
กับบท
จริงๆใหม่มากทั้งเรื่องของหนังสยองขวัญหนังผีเนี่ยครับกับอีกอันหนึ่งที่ใหม่ก็คือผมได้รับบทเป็นบาทหลวงด้วยครับ
อืม
ก็เลยค่อนข้างแบบใหม่มากๆในเรื่องนี้แล้วก็ แล้วก็เอาจริงๆตอนถ่ายทำก็ค่อนข้างสนุกมาก
กับเรื่องนี้มันต้องทำการบ้านหนักไหมคะพี่เจมส์
บาท
เยอะเยอะมากครับเยอะมากเพราะว่าการการเป็นบาทหลวงเราก็แบบไม่ได้คุ้นเคยหรือว่าใกล้ชิดมากอะไรเงี้ยครับก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเรื่องของแบบหนังหนังสยองขวัญด้วยก็ต้องมา
บาท
นั่งไล่ว่าต้องทำยังไงกับมันเลย
บาทหลวงหน้าเด็กมากเลยเหมือนกันโดนแซวเยอะเหมือนกัน
อ๋อจริงจริง
ใช่ใช่จะมีคนแซวเยอะคนแซวเยอะครับ
อ่าเป็นไงคะจริงๆแล้วแล้วมันมันจะดูในโหมดแบบนั้นจริงๆไหมในเรื่อง
อ๋อแต่จริงๆก็หมายถึงว่าหน้าตาก็เป็นประมาณนั้นแหละครับ
อ่าฮะ
หมายถึงว่าหน้าตาผมนะหมายถึงว่าหน้าตาผมแต่ถามแต่ถามว่ามีคุณพ่อที่แบบว่าอายุน้อยๆไหมก็มีครับมีสามสิบต้นๆก็มีในในเรื่องของชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ได้
อ่าฮะ
ก็ได้ feedback กลับมาจากจากเอ่อจากคุณพ่อด้วยนะครับก็คือจากบาทหลวงเนี่ยนะครับ
อือฮึอือฮึ
อ่าคุณพ่อเขาก็บอกมาเหมือนกันว่า เนี่ยบาทหลวงจริงๆก็หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
อ่าก็คือตรงคอนเซปต์เลย
ใช่คุณพ่อเขาบอกมา ใช่คุณพ่อเขาบอกมา
อ่าฮะแต่ว่าในเรื่องมันคือโหดจริงๆคือต้องปราบปราบผีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างค่อนข้างน่ากลัวครับสำหรับท่าแรกก็เอ่อยังไม่ได้เห็นแบบเต็มๆเหมือนกันแต่ว่าทั้งที่เท่าที่ดูก็มีแบบ
อืม
ปราบผีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอยากอยากให้ลองติดตาม
กับกับบทนี้เป็น
รูป
cast ที่ยากไหมหรือว่าเราลอยลอยตัวมาเลย
ผมว่ามันก็ยากแหละครับคือคือคือด้วยความที่มันไกลตัวมากๆครับอ่า การที่เราจะหา reference หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะมาสร้างเป็นแบบเป็น character อะไรเงี้ยครับก็ ก็ต้องอาศัยเวลานิดนึงในการแบบว่า research ข้อมูลกับทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับ
กับพี่กุ้ยเองล่ะคะพี่กุ้ยก็หนังเขาแบบพันล้านมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับใช่
กดดันไหมคะ
เอ่อไม่ได้กดดันเลยครับจริงๆผมว่าในทุกๆงานมันก็แบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยแต่ว่า เอาจริงๆประทับใจพี่คุยด้วยครับ ฮาครับตลก เกี่ยวกับหนังผีไหมเนี่ยไม่เกี่ยวเท่าไหร่แต่ว่าพี่คุยตลกดีครับ
<laughs> ฝากแล้วกันครับพี่เจมส์ฝากค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับกับภาพยนตร์เรื่องท่าแร่นะครับที่จะเข้าให้ชมกันเดือนสิงหาคมนี้ครับจริงๆฝากต่อไปเลยครับมีเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะครับใกล้ๆแล้วเหมือนกันครับ
ละครจะมีไหมครับพี่พี่พี่เจมส์ละคร
แอบฝาก แอบฝาก เจ้าเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนี่แหละครับ
อ่าโอเค
แอบแอบฝากไว้ครับว่าใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ